ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นตัวที่แข็งแรง สวยงามมากเลยค่ะ กว้าง 1 เมตร ยาว 130 บนพื้นวางขายของนะคะ พื้นก็ยังไม่เสร็จ จะมีหลังคาด้วยถอดได้นะคะ แล้วด้านหลังนี่ก็ วางของได้จุๆเลยค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูอีกทีค่ะ ตอนนี้ก็คือ มีลวดลาย สวยงามค่ะ แข็งแรงด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีบานพับเพิ่มขึ้นมา ปูพื้นสแตนเลส ล้อแม็ก ก็ใหญ่ๆกันเลยนะคะ แบกได้ถึง 800 โลเลยค่ะ เป็นตันก็ยังแบกได้เลยค่ะ เพราะว่ารุ่นนี้แข็งแรงมากนะคะ ถ้าอย่างใน สอบถามได้ที่เบอร์โทร 0876972274 ร้านพ่วงข้างตลาดไทค่ะ